อันท่านเป่าครับได้ข่าวว่าครูไพบูลย์เกมบ่ครับท่านเป่าขน้อยบ่ได้ติดตามข่าวเด้เห็นว่าหลายปีเติบอยู่ได้บ่ลงอาญานี่เรื่องพวกนี้มันต้องระวังท่านตัวท่าน เป็นตะยานแห้งเด้อครับท่านเป่าคดีพรากผู้เยาว์ที่ขน้อยบ่อยากยุ่งเกี่ยวนะครับท่านกงสุลคือใจนะครับท่านเป่ามีแต่ผู้สาวสำน้อยท่านกงสุลนี่ข่อยบ่ห่วงดอกเพราะว่าเรารอบคอบ สิคบผู้ใดสิจีบผู้ใด เราตรวจบัตรประชาชนก่อนพาไปตรวจเยี่ยวตรวจเบาหวานวัดความดันให้พร้อมผลแล้วรอบคอบครับท่านเป่าต้องให้ความรู้พี่น้องนี่ครับว่าท่านพี่น้องเพิ่นสิบ่ฮู้จักว่าอันนี้ผู้เยาว์อันนี้ผู้บ่เยาว์นี่ท่านเป่าสิเบิ่งยากหยังภาษาผู้เยาว์ผู้บ่เยาว์เหลียวเบิ่งหน้าก็ฮู้จักตัวแสดงว่าหน้าอ่อนนี่ผู้เยาว์ว่ะครับท่านเป่าหน้าแก่นี่ผู้เฒ่าผู้เยาว์ก็พวกที่สิเป็นลมมันเด้บ่เห็นบ่อยู่หน้าเกี่ยวเข่าอยู่เงยหน้าขึ้นเยาหยาบๆเป็นตะตีลังกาคือหยัง ถ้าที่เอาตามตรงหลักกฎหมายเรื่องกฎหมายก็ต้องถามกงสุลแม่นอยู่บ่ล่ะท่านกงสุล
ผู้เยาว์ก็คือคนที่บ่ทันบรรลุนิติภาวะอายุบ่ครบยี่สิบปี
อืมชัดเจนถ้าอายุยี่สิบปีพันผู้บ่เยาว์แต่ว่าน้องเมย่านี่ผู้เยาว์อยู่บ่ท่าน
ได้ข่าวว่าท่านเปาเฮ็ดนาท่านเปาเกี่ยวข้าวแล้วบ่ครับ
โอ้ยอย่ามาเขินหยังก็ดอกกระเดียเขาพูดกันเบิดศาลเหรอ
อะท่านเปาความรักเป็นเรื่องสวยงามตัวครับท่านเปาคือท่านเปาฮักเมียท่านเปานี่ได้ข่าวว่าท่านเปานี่เปย์เมียใจถึงคักซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้เมีย
โอ้ยอันเมื่อนั้นที่ถือไปวัดบ่แม่นกระเป๋าแบรนด์เนมตัวนั้นก็ตะกร้าหวายคือเจ้าสารให้ตัวนั้นข่อยไม่สิซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้เมียข่อยจักเทื่อด้วยนี่ท่านกงสุลตะกร้าหวายตัวนั้นบ่สามร้อยกว่าบาทนึงบ่
มันบ่แม่นราคาสามร้อยดอกครับท่านเปาอัญมณีติดอยู่ข้างเขียวเหี่ยวๆอยู่
โอ้ยมันจะมาอัญมณีอยู่สายหาแดกดักอันเขียวเหี่ยวๆปีกแม่งขับตัวนั้นข่อยมาเอามาคัดไว้
ปีกแมงคับบ่ครับท่านเปาข้าน้อยก็เข้าใจว่าแม่นอัญมณีเห็นทั้งกระตาเห็นทั้งติบข้าวตอนไปวัดมื้อเอ๊ะท่านเปาแต่ว่าแมงคับนี่บ้านข้าน้อยบ่มีนะครับ
มันจะมีจังได้ใส่ยาคะแนนชูบ้านชูทงปะเนนหน้ากันนั่นน่ะแม่งหิงหอยก็บ่มีแล้วซุมื้อนี่ ตะกี้ข่อยไปจับใส่ขวดใส่ขวดมาเทใส่มุ้งนอนเบิ่งซุมื้อบ่เห็นฮอดมันบินอยู่ในป่าน่ะตะกงซุน
แม่นครับเฮาต้องตระหนักถึงเรื่องธรรมชาติให้หลายขึ้นเอ๊ะแต่ว่าท่านเปาเป็นหยังท่านเปาคือบ่ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้เมียท่านเปา
อืมสิมาแบรนด์นงแบรนด์เนมอีหยังท่านกงซุนอย่างเราบ่เหมาะสำหรับดอกแบรนด์เนมนั่น ของเราบ่ถุงปุ๋ยกับถุงทะเลบนของหลายก็ดอกก็เดียอยู่ในถุงที่เราพายซุมื้อน่ะขาดแต่ไมโครเวฟกับตู้เย็นตัวนั้นเอาท่านเป่าครับย้อนมาถึงเรื่องโกงอยู่เมืองไทยครูไพบูลย์เนี่ยครับเป็นตั้งแต่บาทนี่เขาเจ้าที่ประกันได้อยู่บ่เอ๊ะมันโกงอยู่คืออยู่โกงมันเป็นแปลกๆซื่อนี่ซื่อมันบ่เป็นมงคลจะเรียกบ่ตัวนี้ท่านข้าน้อยว่าบ่เกี่ยวกับซื่อนะท่านเป่าท่านท่านเป่าลองเปลี่ยนเป็นกงเป่าบ่ครับท่านเป่าโอ้ยมาหาเปลี่ยนซื่อให้ข่อยยากเลยโกงอยู่เมืองไทยก็ติดคุกแล้วโกงซุนก็ยากแต่กับเมียน้อย
อัน ท่านเปาเกี่ยวข้าวแล้วบ่ครับ